สวัสดีนะครับ จากจังหวัดอุดรธานีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะ มาทานอาหารญี่ปุ่นนะครับบุฟเฟ่อาหารนานาชาตินะครับ ชื่อร้านว่าร้าน Wood and Hood นะครับ อยู่ที่อุดรธานีนะครับ มาตามรีวิวนะครับ เขาบอกว่าร้านนี้เป็นบุฟเฟ่อาหารนานาชาตินะครับ มีพวกแซลมอน พวกอาหารญี่ปุ่นนะครับอ่า บริเวณนี้นะครับก็เป็นแถวแถวหลังโรงเรียนอุดรพิทยาคมนะครับ ไอ้ไม่ใช่โรงเรียนอุดรพิทยานุกูลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่ครับ มีที่จอดรถนะครับ มี ร้านอาหารเยอะแยะมากมายในโซนบริเวณนี้ นะครับ แต่ที่เรามาทานนะครับนี่นะครับ เรามาที่ร้าน Wood and Hood International Buffet นะครับ เป็นแบบบุฟเฟ่นะครับ เดี๋ยวบรรยากาศข้างในจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปทานพร้อมๆกันเลยนะครับ วันนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวเรากำลังเดินเข้าร้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในร้านกันว่ามีอะไรบ้างนี่นะครับ บริเวณหน้าร้านก็มีแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะครับ นี่ครับ ก็เข้าดูบรรยากาศร้านนะครับ
กี่ท่านนะคะ
มาสองท่านครับ
ทานใช่ไหมคะค่ะข้างล่างเป็นโต๊ะสิบเก้า ข้างในจะเป็นโต๊ะเล็กค่ะห้าแล้วก็
โต๊ะเล็ก
สองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ จะเป็นโต๊ะเล็กนะคะ มีโต๊ะสิบห้าโต๊ะสิบเจ็ดนะคะ แล้วก็โต๊ะแปดหน้าตู้แอร์นะคะ
นั่งนี่ป่ะ เออ เออ
เมนูนะคะ
สามเก้าเก้าได้อะไรบ้าง
อ่าสามเราก็จะเป็นแถบสีเขียวเลยนะคะ
แต่ว่าไม่ได้แซลมอน
เอ่อจะมีเป็นยำแซลมอนค่ะ ยำแซลมอน
เอาห้าเก้าเก้าก็ได้ป่ะ
ห้าเก้าเก้าสองท่านนะคะ
ได้ได้นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะห้าเก้าเก้าจะสามารถสั่งสีเขียวเออหน้าแรกจนถึงหน้าสีแดงหน้าสุดท้ายนะคะเราแบะได้สักครู่นะคะ
ครับ ที่ ที่สั่งไปก็ เป็น ห้าเก้าเก้านะครับห้าเก้าเก้า ก็เป็นบุฟเฟ่ แบบมีมีซาซิมิด้วยแซลมอนนะครับ นี่เราดูเมนูกันก่อนนะครับ ร้าน Wood and Hood ราคา สามเก้าเก้า นะครับ ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ แต่ไม่ได้ซาซิมินะครับ แต่ถ้าเราอยากเป็นบุฟเฟ่ซาซิมิเราต้องเอา ห้าเก้าเก้า นี่ครับ ราคา ห้าเก้าเก้า ก็จะมีพวกซูชิ มีเนี่ยครับ อาหารญี่ปุ่นนะครับ แซลมอนดองซีอิ๊ว กุ้งดองซีอิ๊ว นี่ นี่ได้หมดเลยนะครับ ถ้าเรา สั่งเซตห้าเก้าเก้า อาหารไทยก็มีครับ ส้มตำผัดไทย อ่าของหวานเนี่ยนะครับ ถ้า ห้าเก้าเก้า แต่ถ้า เจ็ดเก้าเก้า ก็จะพรีเมียมขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็จะได้เพิ่ม อ่าระดับพรีเมียม เครื่องดื่มเนี่ยครับ เครื่องดื่ม แต่ว่าเราเอา ห้าเก้าเก้า ราคากลางๆนะครับ ก็ มีเป็นซาซิมินะครับ แซลมอน อะไรประมาณนี้ครับ ยำต่างๆเนี่ยครับ ห้าเก้าเก้า ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ นี่ครับเราก็มาเขียนนะว่าเราจะกินอะไรเราก็เขียน ลงในใบสั่งอาหารตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เอาให้พนักงานเขาก็จะจัดมาให้ตามที่เราสั่ง ตรงนี้ก็เป็นโซนเครื่องดื่มนะครับนี่ใครอยากดื่มเป็นพวกชากาแฟเขาก็มีนะครับ น้ำเปล่าแล้วก็เป็นน้ำผลไม้นะครับ แล้วก็น้ำอัดลม นะครับ ใครอยากดื่มน้ำอะไรก็สามารถเลือกดื่มได้เลยนะครับ มีน้ำแข็งนะ นี่เรา เอาน้ำ อัดลมนะครับ สามารถเติมได้ตลอดนะครับ อยากทานน้ำอะไรก็สามารถเติมได้ตลอด น้ำอัญชัน นี่นะครับอาหารที่เราสั่งก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นซาซิมินะครับมีปลาทูน่า มีปลาแซลมอนนะครับ แล้วก็เกี๊ยวซ่านะครับ อ่าซี่โครงหมูบาร์บีคิวอาหารไทยในส้มตำเนี่ยเราสั่งมาก็เต็มโต๊ะเราสามารถสั่งทานได้เรื่อยๆนะครับ เราแบบมันเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับนี่ นี่ครับ อาหารก็หลากหลายนะครับมีทั้งอาหารไทยอาหารญี่ปุ่นอาหาร ทางอิตาลีพวกพิซซ่าสเต็กพวกอะไรอย่างนี้นะครับก็มีหลายชาติก็ ร้านเขามันเป็น international นะครับเป็นนานาชาติเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่ามาชิมดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร นะครับ อันนี้อะไรจ๊ะ
ซีซ่า
เกี๊ยวซ่าครับเกี๊ยวซ่า นี่ครับซุปมิโซะ อร่อยมากเลยนะเนี่ยซุปมิโซะ อันนี้เป็นเนื้อตุ๋นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเนี่ย นี่ครับสั่งมาเยอะจนโต๊ะไม่มีที่จะวางแล้วครับ มาสั่งมาเรื่อยๆครับเป็นบุฟเฟ่ต์ครับ สมมุติว่าถ้าเรากินหมดแล้วนะครับเราก็สามารถสั่งเพิ่มอีกเราก็เขียนกระดาษนี้นะครับสั่งสั่งเพิ่มอยากกินอะไรก็สั่งเพิ่มกินได้เรื่อยๆนะครับ <coughs> จำกัดเวลาทานอยู่ที่สองชั่วโมง นะครับ แล้วก็ เราสั่งเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับแต่เราต้องทานให้หมดนะถ้าเราทานไม่หมดมันก็จะมีในส่วนของค่าปรับ นะครับ เราเดี๋ยวเดี๋ยวเราสั่งอาหารเพิ่มกันดีกว่า ดูเมนู ดูเมนูก่อนนะครับ <coughs> เอาอะไรเพิ่มอีกไหม เอาเป็นพวกผักผักมากินหน่อย
สลัดไง
เลือกดูเมนูก่อน
ยำปลาหมึก
เอายำปลาหมึกเหรอ
สิบสอง
เท่าไหร่นะ
สิบสอง
เอาสลัดผักมากินหน่อยนะเมื่อกี้อะสลัดอะไร
ซีซ่า
เลขที่เท่าไหร่
อันข้างล่าง อันแรก
อ่ะเชิญ เดี๋ยวเราสั่งอาหาร นี่คือเมนูทั้งหมดนะครับ นี่คือประมาณร้อยกว่าเมนู เขาจะเขียนไว้ใน นี่เลยว่าเรากินบุฟเฟ่ต์ราคาเท่าไหร่เนี่ยครับ เรากินเป็นหัวละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่คือไม่ได้บวกแวตเพิ่มนะครับ ก็คือราคาเดียวครบจบ ที่เขาที่เขากินเครื่องอ่ะ กินไปประมาณ <coughs> ตอนไปเบิ่งหมอลำฮะ ปวดท้องตอนนั้นเลย นะครับ แซลมอนก็สด สดใหม่นะครับ นี่นะครับ เชฟเขาก็ปรุงอาหารสดๆจากตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยเราสั่งออเดอร์เข้ามาเขาก็จะทำจากตรงนี้นะครับ แล้วก็พนักงานก็จะนำไปเสิร์ฟเราที่โต๊ะนะครับ เชฟมีหลายคนมากนะครับ ก็น่าจะรับผิดชอบหลายหน้าที่นะครับ เพราะว่ามันเมนูมันเยอะมากเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็มีอีก นี่นะครับซาซิมิเซตที่สองนะครับ ก็เริ่มเล็กลงนะครับ เพราะว่า โอ้โห กินไปหลายเมนูก็เริ่มอิ่มนะครับ แล้วก็บวกกับตรงนี้ก็เป็นเนื้อตุ๋นสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยอร่อย เนื้อมันนุ่ม ละลายในปากก็เลยชอบ นะครับ ชอบมากเมนูนี้อร่อยนะครับ แนะนำเลยนะครับ เนื้อตุ๋นสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็ซาซิมินะครับ ปลาแซลมอนแล้วก็ปลาเนื้อขาวนะครับ เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับ เดี๋ยวคงต้องไปหาของหวานทานแล้วนะครับ เดี๋ยวขอกินให้หมดนี้ก็จะไปดูของหวานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโซนของหวานไอศครีม ไอศครีม เอา เอามะม่วงนะครับ อันนี้ เติมได้ตลอดใช่ไหม สั่งได้ตลอดนะครับ ขอบคุณครับ ได้แล้วครับไอศครีม มะม่วง กินหมดแล้วเราก็เพิ่มได้อีกนะครับ สามารถเติมได้ตลอด แต่ตอนนี้เริ่มอิ่มมากแล้ว นี่ครับของหวานเริ่มมาแล้วตอนนี้ ครับตอนนี้ก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อิ่มแล้วนะครับ ก็ออกมาแล้ว กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ นี่ก็ร้าน Wood and Hood อุดรธานีก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือที่เรากินไปทั้งหมดนะครับ ใบเสร็จนี่ครับ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ ทั้งหมดมัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทนี่นะครับ รายการเมนูที่ เราสั่งไปนะครับ เพื่อนๆคิดว่าคุ้มค่าไหมครับ กับราคาที่เราจ่ายไปหัวละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่อาหารก็ถือว่าระดับ พรีเมียมพอสมควรนะครับ ซาซิมิ กุ้งดอง ของหวานต่างๆนะครับ มันก็มีอ่าหลายรสชาตินะครับ หลายหลายอย่างนะครับ มันเป็น international food นะครับ เนี่ยเรามาดูนะครับ เพื่อนๆคิดว่าคุ้มไหมครับ ไม่มีบวก Service Charge ไม่ได้บวกอะไรเพิ่มนะครับ ห้าเก้าเก้า ก็คือ ห้าเก้าเก้า ก็คือจบเลยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะไปที่ไหนนะครับ พาไปทานร้านไหน เดี๋ยวฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราต้องเดินทางกลับก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ